ว้าว อันนี้ชันกว่านี้ โอ้ ตอนขึ้นจะขึ้นไงวะ นี่ขนาดลงเกียร์สามนะเนี่ย สวย ดูมันทำด้วย
ใช่มันมีป้ายค่ะโอ้โห มันกระโดดตามเรา
เนี่ยนก นกอะไรมันกระโดดตามนะ
มันกระโดดตามเรา
โอ้ชักจะเสียงดังแล้วนะ
ถ้าจะเสียงดัง คือบอกอะไรอ่ะ นกแก้วมาคอ
เห็นไหม นกอะไร
มันเดินกายกรรม
อืม
แพะตัวเรียนมงกุฎ
เขาเรียน
มันตามคนจริงๆด้วย
เออมันตามเองอะ ดูมันสวย
เรียนหัวขาวเรียนมงกุฎเทามีมงกุฎขาวมงกุฎเทา
อืม เนาะตัวก็ติ้ง ดูดิ อืม
น้องชูกล้อง อันนี้มันออกมา
เออตัวนิดนึง อืม ตัวนิดเดียวเอง
ตัวเล็ก
อืม
มันกินหมดเลย
กินให้หมดก่อน
ไม่ให้ตัวนู่นตัวนู่นมันตาปูน
<laughs> ตัวนู้นมันไม่เข้ามามันกินยากอยู่ตัวนี้มันต้องการ
ระวังระวังมันจะเข้ามาสวบในถุงอ่ะ
ไป
แค่นี้พอแล้ว ทำไมให้กินเยอะเดี๋ยวอ้วนอ๋อมันเป็นแม่ มันมีนมเห็นนมมันไหม
อืม
มันเป็นแม่มันมีนมมันชอบ
มันรอดหัวออกมา
กินไม่ได้
อันนี้อะไร
อันนี้ลีเมอร์ลีเมอร์ขาวดำ
นี่มือขาวดำ
แต่มันนอนอยู่อ่ะมันขี้เกียจ
มันไม่รับแขก
มันขี้เกียจ
อันนั้นกระตุย
เอาน้ำโอ้หัวมันอยู่นี่ เห็นแต่ตูด นี่ เห็นแต่ตูด
อ้าวไอ้หมอนี่
อุ๊บมันโชว์ตูด
<laughs> กำลังกิน นั่นอยู่
กินฝรั่ง นานาน้องแบบถ่ายอะไรไม่รู้
เออ
ไม่เคย ถ่ายอะไรไม่รู้
นี่ตัวอะไร
คาทา คาทาโกเนียมาล่ากับคาปิบาร่า โอ้ย ทำไมขามันเล็กกระตุ้ย ดูหมามาเป่าไม่เสียน้อง
อันนี้ละตัวอะไร
ยีราฟ
นี่อ่ะ <laughs>
ไหน แพะภูเขา พี่มัวแต่ดูยีราฟทางนู้น ไม่รู้อ่ะยังผาไหม ยังไม่สูญพันธุ์ไปแล้ว
ใช่เหรอ
แพะภูเขาอะเปล่า นั่นไง
แกะ
แกะบาบารี
โอ้โอ้โอ้
แน่นอนหมดละ
ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าแต่ตัวนึง
มันตัวเตี้ยต่างหาก
อืม มันออกจากคอยาว
เอาไปให้ไอตัวนู้นกันนะ มาลาย
มาละ
มาลายตัวเตี้ยเกิน ในนกกระจอกเทศ มันมีลูก
นี่ เออลูกตัวน้อยเนาะ
นายมันมองหน้า
คุณจะให้ฉันหรือจะคุณจะให้ฉัน
แต่การมันเรียน ยังไม่ทันได้ยืนมาอย่างเร็ว
อย่ากินมือพี่สิอย่าสวบมือ
ไอตัวนี้มันดูตัวใหญ่อ่ะ
<laughs> อ๋อใจตัวไหน <laughs>
โอ้ยมันสูงนี่
สูงไหมล่ะ <laughs> เอาระวังคนไหนก็
ได้เขาได้หมดแล้วเหรอ
<laughs> ยัง
มาลายมันมาลายมันก็กินได้นะแต่มันตัวนกกระจอกเทศ ที่เหลืออันเดียวเอง มันอาจจะมีตัวอะไรให้แล้วมั้ง
ดูไปเรื่อยๆ ให้ยีราฟนะครับ เราไม่ไม่ให้เองอ่ะ
ไอ้หนูมันมองหนาพี่
ใจเย็นใจเย็น
นายระวังมันสวบมือนายเข้าไป
มันไม่สวบมือหรอก
อย่ามองบนต้นไม้
<laughs> ไม่ฉันจะกินอยู่
นายไปหล่อตัวนู้นมา
อืม ตามสบายเลยต้องกินได้อย่างเร็วเนาะ มันก็เทาะเปลือกเปลือก
มาเร็ว
เราทำก็มันเบา
แต่น้องไม่ให้จับนะจะบอกว่าน้องดีกับมัน
ๆใช่
เป็นไงเปิดประสบการณ์ใหม่ไหม นายเคยจับน้องแบบนี้ไหม
รอยเหมือนคอมันหลอดตะเกียง
มันจับคู่แบบนี้เหรอ น้องรัก กล่องมันยังถ่ายอยู่
ใช่
เอาเดี๋ยวมันดับไปแล้ว
อืมครับ
ไม่ว่าถ้าเราจับมัน
มันไม่ให้จับมันจะมันจะยืนตัวมันเอง นู่นไปอยู่ตรงนู้นให้สองตัวนู่นด้วย
ลงมา ลงมาก่อน เร็วๆลงมา
คุยแล้วไม่ลง
เร็วๆกินเพื่อนเนี่ย
อย่ากัดมือฉันนะ
เร็ว ลงมา ลงมา
ไอ้นกแดงๆนั่นนกอะไรนะ
อ่ะไม่รู้เลย มันกรีดใส่พี่ อ่ะ อ่ะ มาแล้ว มาเร็ว ก็คือจะอยู่ก้าวอาจจะไม่ไปไหนเลยมั้ง
ไม่ไปไหน หืม ก็กระจายกันเอง
มันกรีดใส่ค่ะ มันจะกินแล้วมันจะไม่ยอมลงมา
<laughs> ข่าวเปลือกหนี ตัวตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้อยู่เลยอยู่เลย เอาตัวนี้เลย กัด <coughs> แกล้งน้อง <laughs> กัดมือหนีเลยนะ
ไหนไม่มีไม่ลงมาก็ไม่ต้องกินค่ะ
<laughs> เออกัดนิ้วหนี
ไม่ให้กิน
มา เออ อืม แล้วแล้วน้องก็ยอม
แล้วฉันเรียกตั้งนานเธอไม่ลงมาเพราะเธอเห็นแก่ผู้ชายใช่ไหม ไม่เป็นไรฉันเรียกลูกฉันก็ได้
สียังสวย
อย่าหามาเลี้ยงสักตัวเลยอะ
<coughs> เต็งไทยตะกุบ
เห็นแก่ผู้ชาย เธอเห็นแก่ผู้ชาย
โทษทีขยับมึงจักหน่อยกูร้อน
ก็คือคุยหาแล้วนะล่า
หมดแล้ว ไปแล้ว
ลงไปหาเพื่อนกัน ก็คือไม่เธอลงไปเพราะว่ามันมุดค่ะ
อ้าว <laughs> นู่นไป
แหมพอมุดไปอยู่น่ะไปเลยนะ
<laughs>
เหลือเม็ดหนึ่งอ๋อมันกินน้ำ ใคร
นู่นลูกเขา
นอนจับไหมนะนอน
ทำไมจะกล้า <laughs> ทำไมจะกล้า
น้องไม่ทำอะไรเรา
ตอนมาตอนตอนเขามารอบนั้นน้องนอนอยู่ในตู้
<laughs>
ตอนนั้นน้องไม่ค่อยสบาย น้องเป็นตุ่มแล้วทีนี้เนี่ยเป็นแผลเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะเริ่มหาย
ตัวนิ่มมาก
หมู ต้องรักษาเป็นเดือนสองเดือน
หนูมาเมื่อวาน
หนูแกสบี้ค่ะ
หนูมาเมื่อวาน
แก้วลายแต้ม อ๋อน้องชอบซ้าย
เขาจะอุ้มน้อง
เอาจริงๆอ่ะ
อ่ะฮะ
งูเหลือมค่ะงูเหลือมเผือก มันลงตรงนี้มั้ย
<laughs>
จะได้ถ่ายรูปมาสวย
น้องสวยมาก สวยมากครับ อืม
นั่นหลามบอลค่ะไททอน เขาก็จะเลื้อยอยู่เนี่ย
กิ้งก่า
ไม่พิษค่ะอยู่ตามบ้านเรานี่แหละค่ะธรรมชาติ
อืม
หนักเนี่ยประมาณ สิบกิโล สิบกิโลได้ มาตัดดูข้างนี้ ขอบคุณมากค่ะ ไหมคะ
อยากลองไหม
เจ้าป่าลับ เอ้าสองตัวด้วยนี่ ตัวเมียอยู่ข้างใต้ตัวนึง
ที่มายืน มันไม่ตื่นมาทำ
เจ้าป่าไปทำงาน เจ้าป่าแบดมด
เราตอนที่พี่มามันแบบไก่จะเที่ยงพอดีใช่ไหมว่าจะถ่ายรูปกับน้องสิงโตก็ไม่ได้
ไม่ทันตะวันหมดเลย คือนกเลย
มันคือนกไม่รู้อ่ะ
แขกเต่า ไม่รู้สันนิษฐาน
เราจับหน่อยได้ไหม
มันคือนกอะไร
อันนี้น้องคือนกอะไรคะ เป็นพันธุ์กระตั้ว กระตั้วเห็นไหม
แน่แน่เล็มมือ
มา ไม่ได้ให้จิกให้คืน คืนมา
เม็ดทานตะวันมืดเว้ย
น้องเกี่ยวมือเกี่ยว
อืม
มา มาเร็ว
เล่นกล้องหน่อย เล่นกล้องหน่อย
shake hand
กัดจะมืออย่างเดียวเลย
shake hand น้อง shake hand shake hand นาย shake hand น้อง shake hand น้อง shake hand ได้
โอ้โอ้โอ้
shake hand shake hand ก่อน มาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว อ่ะขึ้นมา มา มา มา
ลูกชาบว่า โอ้ มันยังไวเนาะ
เหมือนแมว
อืม เห็นว่า
เขาเล่นบอล เขาเล่นบอล
อันนั้นก็อันนั้นรุ่นป่ะ
อืมเรา
อืม ผมมาต่ออีกสถานที่หนึ่งครับผม น้ำพุครับผม โอ้โหคนเยอะมาก
อ๋อน้ำมันน้อยก็เลยไม่ได้พายเรือต่อ
อ๋อ แบ
ลงไปทางนี้เราไปสุดตรงนี้
ได้
ตอนนั้นอ่ะพวกพี่ก็จะมีพากันทะลุลงตรงเนี่ย อ๋อน้ำมันน้อยเขาเลยไม่ให้พายเรือเพราะตอนพวกพี่มาน้ำมันเยอะ
อืม
เดินตั้งแต่ในเข้ากระเป๋าลงมาที่นอน เออพี่เยอะพวกพี่ออกมาตอนเขาไก่จะพีที่เราไปมีคน เย็นนะ
น้ำน่าจะเย็น
เย็นมาก น้องเอา เย็น คนหนึ่งไปสาม
เห็น
ในคนนึงไปไหนล่ะ มันมีสี่คน
เจอบิงเดียวเข้าไป
อืมสวยมาก
อ่าจับจับอันนี้ลากง่ายลงก่อน จับนี่นี่นะ
อะชบึบ
ไม่เข้าไปครับปะ ไม่ต้องไปเบิ้งหรอก ไปไปเราเดินไปดีกว่าเรากลับไป
กลับก่อนเร็ว เครอทกลับกลับ
เออ คนเยอะมาก
เดี๋ยวก็ไปนั่งก่อน
อืมต้องขึ้นไปนู่นหรอปะ อืม
ได้ทีใครจะนั่งขาสี ลงไปเรียนไหมอุ้ยปลาดุก ปลาดุกดุกดิ ถ้านี้แล้วมันไหวผิวน้ำแบบ don't care anything
ที่แบบสวยมาก
น้ำประมาณเมตรเจ็ดสิบ เมตรเจ็ดสิบสองเมตร ตรงนี้เป็นหินอยู่เนี่ย
เป็นไง เป็นไงบ้างรีวิวเด็กหน่อยเล่นน้ำสิ
น้ำก็หู
น้ำเย็นไหม
เย็น
นอกจากการลงหาปลามันเล่นน้ำจริงๆจากข้างล่างสุดคือตอนไหน น้ำเราน้ำใสมาก
เนี่ยหินมัน
รีวิวน้ำมา
สวยมาก
นี่คือสภาพพานที่ขึ้นแต่ต้นไม้แล้วเขาให้มาลงน้ำ เด็กน้อยเจอน้ำจ้า นายอย่าไปรบกวนป๋าน้องไม่มีที่อยู่